ลุงโย ลุงโยออกหาแค้นก่อนอ่อนซ่อนลำผมลำเพิ่นนำไปนะแค้นทีนี้ก็หันกิ้งกอมกัน กอมกันไอ้หันกิ้งกอมกัน
อ๋อ กลอนในเรื่องไม่ออกกลอน
โอ้โลด โอ้ที่ล่ะ มันว่าที่ล่ะ มันว่าดิ
ฟังเด้อเจ้าอีแม่ดอกแตงย่อหวานสิเว้าพื้นก่อก่อเอ้ยกอไก่กอขอไข่ขอขวดน้องซ้ายข้อควายไปไถหน้าหิมหองข้อคนสองเดี๋ยวเบิ่งทางหลังจังบ่ข้อละข้างไว้ตีดังเมงเมงบักสอสิงนาตีถือจังหวะสอสง่าความคุยอวดโมบักสอโสลามไม่กันเฝือจังบ่ซอกะซื้อขางสั้นกีลีสอขี้ทีกับบ่แน่บ่จริงบ่คือย่อผู้ยิ่งแอวบางหางน้อยงามบ่แม่น ของคอยแม่นเสดอสะดาต่อประตักนามาแท่งวัวจนแลนสอเสือแลนไล่กินหมูหมาสอสาลาแลนหาบนลีนั่งกับทีแม่นบอกสอฤาษีขอเหตุมีเงินทองใส่ไว้อ๋อองค์ใหญ่เอาไว้ทางหลังแม่นมันเป็นตาสั่งคือบักอ่อนลูกโหสร้างหีแม่มันกูของเอวเอาขวัญ
เออ เต้นอาหารแล้ว
เบิดแล้วสิหมอ ฮะ เออแนวควรเบิดแล้วหมอ โอ้จะบอกหัน เอ้ย
เอวนำติล่ะ จังซี่ติล่ะ
สุดวุดวุดละคือหลักคือต่อหมอสีซ้อกินย้อนหางมาหมอกำผ้ากินย้อนขอท่านจังว่าหมอจักสารกินย้อนใบไผ่หมอต่อไก่กินย้อนขึ้นหวายหมอทานายกินย้อนความเบาหมอท่านนากินย้อนบักจอกหมอไรปอบกินย้อนเสภากรรมจังมาหมอพระธรรมกินย้อนมือนบหมอไปรบกินย้อนลูกปืนหมอไปลักกลางคืนกินย้อนย่างเกียมมันมีคนละเหลี่ยมละแบบละแผนหมอสร้างแค้นกินย้อนไม่เฮียหมอเย็บผ้ากินย้อนฝีมือจังหมอไต่ใส่หรือได้กินย้อนฮีตรง
ตีนี่ที่เนี่ย ตีนี่สีน้ำนี้ที่แค่เนี่ย เออเอาลองลองลอง